ผมกำลังคิดว่าเอาซอสต้นตำรับไปทำยำจะเป็นยังไง ไปดูกันฮะ เดี๋ยวลองใช้แบบวุ้นเส้นที่เป็นวุ้นเส้นญี่ปุ่นเนาะต้มนานหน่อย แต่ว่าเส้นมันหนึบมากๆเลย ใช้แค่นิดเดียวมันเด้งมากเลยทุกคนเคยกินไหม นี่เรียบร้อยใสมากนะครับ ดุบๆแน่นอนแบบนี้ เดี๋ยวลวกพวกเครื่องก่อนนะครับ ตักพักไว้ก่อน ตัวรสชาติซอส original เนี่ยรสชาติก็จะคล้ายๆกับน้ำยำเนี่ยแหละ แต่ว่าจะมีความเป็นกลิ่นญี่ปุ่น มีกลิ่นพริกไทยนิดหน่อย มา ใส่พริกลงไปนะครับ เผ็ดๆไปเลย ตามด้วยมะนาวนะครับ เป็นมะนาวสดเนาะจะได้หอมๆต้อนรับหน้าร้อน อืมได้อยู่ ขัดเปรี้ยวไปอีกนิดนึง ใส่ผงมะนาวลงไปนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความเปรี้ยว ผงเอลซ่าครับ หอมแดงนิดนึงนะครับ มันช่างน่ากินจริงๆ แค่เห็นก็หิวแล้วอะอุ้ยดูแซ่บมาก เสร็จแล้วนี่ยำที่ทำจากซอสต้นตำรับของผม ลองดูกันดีกว่า มา เส้นญี่ปุ่นครับ หนุบๆแน่นอน หืมดีอะ คือไม่ต้องกวนน้ำยำเลย แค่นี้อย่างเดียว ก็ฟินแล้วอะ รสชาติกำลังดี คือเข้ากันมากเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนาะก็ลองเอาซอสตัวนี้ไปลองทำดูได้เป็นซอส original ของผมเองนะครับ เอาไปทำยำก็ได้คิดดูดิ จริงๆราดไก่ก็ได้นะ หรือว่าไปคลุกกับมาม่าก็อร่อยนะครับ ลองเอาไปดู กดติดตามได้เลยครับ